นั่งอยู่เฉยๆนะ
อ่ะอ่ะอุ้มน้อง
นั่ง
กลัวเหรอ
กลัว
ไม่ต้องกลัวลูก
ไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัดค่ะ ไม่กัดมันขี้อ้อนดูดิเนี่ยนี่ดูดู
โอ้ยโคเซ่
ดูดูดู ดูว่าใครแบบไอ้นี่ขี้อ้อน
น่ารัก เป๊ะ มานี่
เนี่ย
เอ้า
อืม
มือ
ดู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 
เอามือขอมือนอนวะ
<laughs> ขอมือนอน
อันนี้หมาน้องบีที่เลี้ยงที่บ้านนี้
ใช่ค่ะ
เป็นน้องบีเป็นคนเลือกเองป่ะพันเนี้ย
พี่ชายค่ะพี่ชายชอบเลี้ยงหมาพี่ชายเลือกชื่อโคเซ่นี่อ้อนละตัวพี่น็อต
อ๋อ โคเซ่นี่มาจากไหนเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เขาตั้งของเขาเอง
เขาตั้งของเขาเองค่ะ
เออนี่ชอบพันธุ์บูเทอเรียนะเป็นหมาที่ซนซน่มากเลยพันธุ์หนึ่ง
นี มาดีมาดีมาดี
สวัสดีก่อนเร็วโคเซ่
มาดีขอมือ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 อ่ะ
ไม่สน
ไม่สนขอมือหมอบ
เป็นเป็นหมาพันธุ์ที่พี่ชอบนะพี่ชอบหมาพันธุ์นี้มันมันหน้าตามันแปลกๆดีน่าตลก
ใช่ไหมคะ คึกมากค่ะคึกทั้งวันทั้งคืนกลับบ้านมาก็คึก
อืม สนุกสนานใหญ่
นี่นี่
แล้วเรามีโอกาสได้เลี้ยงดูมันเองไหมครับ
ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยได้มีโอกาสเลี้ยง
เราไม่ค่อยได้อยู่บ้านอะนะก็ให้คนที่เขาอยู่เอาไปละเขา
ใช่ค่ะ
happy แล้วมีความสุขแล้วเจอคนเยอะแยะ
เอาละ ใช่เดินวิ่งใหญ่ละ
เออดีมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาโอ้โห
มาแล้วมาแล้ว มานี่มานี่
ยังไม่ทันเรียกเลยแต่ดีนะนี่พูดรู้เรื่องเนี่ยนั่ง
นั่ง
เนี่ยนั่งเห็นไหมนั่งเอานั่ง จะเอาอะไรโคเซ่
เออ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 
เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเก่งมากเก่งมากเก่งมากอืม
เขารู้ค่ะว่าคนไหนรักคนไหนอะไรอย่างเงี้ยขี้อ้อน
เออเขารู้ว่าคนไหนเออ โอ้ยเสื้อจะขาดนะมีปัญญาซื้อคืนเขาหรือเปล่า
อ่า <laughs>
ไอ้โคเซ่ น่ารักดีอ่ะชอบเอาเอา
อืมอ่ะคราวนี้
ได้ทีเอาใหญ่เอาใหญ่เลยโอ้หมุนหมุนหมุน
<laughs> หมุน
ไม่หมุนละ
พี่ชายพอว่างๆก็พอดีในหมู่บ้านมีบึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
พาเขาไปวิ่งเล่น
พาไปวิ่งเล่นแล้วบางทีก็ให้ว่ายน้ำ ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะ
โอ้ยเข้ามาข้างในนี่โอ้ยบรรยากาศดูอบอุ่นเนอะเป็นไม้ๆหมดเลยเนี่ยเนาะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะจะ decorate เป็นไม้หมดค่ะแล้วก็สีนี้ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลเพราะว่าที่บ้านเป็นคนชอบ
คุณพ่อคุณแม่เป็นคนตกแต่งซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะเอออย่างที่เคยบอกไปว่าคุณน้าที่ก่อนที่เคยอยู่ที่นี่คุณน้าชอบตกแต่งบ้าน
ครับ ก็คือส่วนใหญ่ตรงนี้ก็คือเป็นที่คุณน้าเขาทำไว้หมดแล้ว
ใช่แล้วค่ะเราแค่เอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามา
แล้ว แล้วแล้วน้องบีมี ส่วนในการเลือกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของตกแต่งบ้านอะไรบ้างครับ
บีก็มีเลือกเลือกตัวนี้ด้วยแล้วก็เลือกแบบอะไรหวานๆอย่างเช่นพวก
อ๋อนี่นี่
นาฬิกาอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็พวกอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยหนูก็เป็นคนเอามาตั้งค่ะ
นาฬิกาอืม กระจุกกระจิก อ
เพราะหนูเป็นคนชอบเอามานู่นนี่มาตั้งมาแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันอยู่ในตู้อยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปค้นหามาแล้วก็เอามาตั้ง
ืม อืมก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนอารมณ์
ใช่ค่ะแต่แต่ส่วนใหญ่อย่างตัวบีแล้วก็ตัวคนที่บ้านเนี่ยเราจะชอบแบบอะไรโล่งๆหน่อย
อืมแต่ดูเมื่อกี้เห็นน้องบีบอกนิดนึงว่าบ้านหนูรกนะเข้ามาไม่ไม่รกเลยนะถือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะครับ
ไม่มีอะไรมาก
ในเมื่อเป็นบ้านมือสองที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับตอนที่เรามาอยู่แรกๆเนี่ยมันมีปัญหาอะไรที่เราต้องแก้ไขอะไรบ้างไหมครับ
โชคดีค่ะไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเป็นญาติกันขายกันเราก็คือเราก็รักบ้านเหมือนกันแล้วคุณนาเป็นคนรักษาความสะอาดแล้วก็รักษาอุปกรณ์ภายในบ้านดีมากถือว่าโชคดีไป
อืม แสดงว่าอยู่มาห้าปีนี่ยังไม่ยังไม่เคยเป็นอะไรเลย
ยังค่ะ
โอ้โหโชคดีมากๆเลยนะ
โชคดีค่ะ
นี่คือคือข้อดีของการซื้อบ้านต่อจากคนที่เรารู้จัก
ใช่ค่ะ
เพราะเราก็จะรู้ว่าธรรมชาติเขาเป็นคนที่แบบรักบ้านมากๆเขาจะดูแลของดีๆใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
It's only a paper moon sailing over a cardboard sea. But it wouldn't be make believe if you believed in me.
แล้วอยู่กันสี่คนอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีแบบว่าฟังก์ชันในบ้านที่แตกต่างกันไปบ้านเราเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ก็จะมีเป็นมุมมากกว่าค่ะเพราะว่าจะทุบทำเป็นมุมหมดแล้วมุมนู้นก็จะเป็นที่คาราโอเกะคุณพ่อชอบเปิดเปิดเพลงสุนทราภรณ์
ครับ เอามีมุมคาราโอเกะ
ค่ะคุณพ่อก็จะชอบร้องเพลงตั้งแต่เช้าปลุกลูกๆให้ตื่น
ร้องเพลงพ่อร้องเองด้วยเหรอ
ร้อง ร้อง
<laughs>
ร้องจนหนูจำได้หมดแล้วพวกเพลงลูกกรุงเก่าเพลงสุนทราภรณ์อะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆเวลาที่นั่งรถไปต่างจังหวัดก็จะชอบเปิดเพลง
ครับ อืม
เพลงในดวงใจของหนูก็คือเพลงดอกแก้ว
ร้องยังไง
แก้วดอกนี้หอมยวนฤดีพี่อยู่ทุกวัน
อันนี้
กลิ่นเจ้านั้นสัมพันธ์ใจพี่ปองรักดีเสมอ
อันนี้ไม่เคยได้ยิน โอ้โหแสดงว่าร้องพ่อพ่อเปิดให้ฟังตั้งแต่เด็กจริง
น้องงามพงพันธุ์ทุกคืนพี่ฟันทุกวันพี่เพ้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอืมนึกว่าจะร้องจนจบ
แล้วก็มี <laughs> เพลงท่าฉลองอย่างเงี้ยใช่
<laughs> ข้าฉลองข้าฉลองกับอาไทยเนี่ยอ่า
ใช่ค่ะ
เราคิดไปเองว่าไกล <laughs> อ่ามีห้องคาราโอเกะตรงนี้เป็นห้องมุมรับแขกมีทีวงทีวี
<laughs> ค่ะ แล้วข้างนอกถ้าถ้าร่มตอนเย็นหน่อยก็จะไปนั่งกินค่ะกินแบบกินขนม
กินกับ ชากาแฟขนมอะไรกันไป
ชากาแฟแล้วก็อ่านหนังสือค่ะส่วนใหญ่
อืม
เพราะคุณพ่อจะเป็นคนชอบอ่านหนังสือก็เลยติดมาถึงหนูว่าหนูก็ได้อิทธิพลมาจากคุณพ่อชอบอ่านหนังสือเหมือนกัน
โอ้ดีนะดีนะ
ค่ะ
อ่ะแล้วมีห้องอะไรครับข้างหลังเป็นห้องอะไรบ้าง
ข้างหลังจะเป็นห้องครัวค่ะ
มีห้องครัว
ห้องครัวแล้วก็จะมีห้องสำหรับพี่เลี้ยงอยู่
อ่าฮะห้องแม่บ้าน
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นห้องน้ำของพี่แม่บ้านแล้วห้องนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะเวลาแบบ
ครับ
มาพบปะสังสรรค์มาอะไรอย่างเงี้ยห้องน้ำข้างล่างเนี่ยจะมีสามห้องน้ำ
โอ้โหเยอะเนอะ
เยอะค่ะ
เออมีห้องห้องน้ำสำหรับแขกห้องน้ำห้องอเนกประสงค์
ใช่แล้วก็ห้องน้ำแม่บ้านค่ะสามห้องน้ำแล้วก็ห้องห้องข้างหลังหลังหลังครัวไปเนี่ยถ้าแบ่งไปแล้วจะเป็นสามห้อง
ห้องน้ำแม่บ้าน อ๋อ อืม
ค่ะ
ข้างบน
ข้างบนจะเป็นสามห้องนอนเหมือนกันค่ะ
มีสามห้องนอน
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีระเบียงข้างบนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อข้างบนก็เป็นที่ส่วนตัวไปข้างล่างก็เป็นที่สันทนาการทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะ
ใช่ค่ะ
อืมดีจังเดินชมข้างล่างหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะตามสบายเลยค่ะชมได้เลย
อย่าพูดคำว่าตามสบายนะเคยมีคนพูดแล้วบ้านเกือบพังนะ
ส่วนใหญ่
<laughs>